เมตตาพาทำเมตตาทำได้คุณก็ทำได้ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้เมตตาพาทำ
สวัสดีค่ะ พบกับเมตตาพาทำค่ะ วันนี้ป้าจะชวนมาทำอาหารให้กับ น้องแมวนะคะ เริ่มต้นการทำก็คือป้าจะใช้แครอทเป็นผักให้เขานะคะ คือนำแครอทมาปอกเปลือกก่อนค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วไปล้างให้สะอาด เราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ปลาที่ใช้ป้าใช้ปลาซาบะ ซื้อมาจากแมคโครค่ะ โลละ55 บาท คราวนี้ป้าใช้2 กิโลค่ะ ก่อนทำเราก็ควักเอาไส้เขาออกนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆ ใครจะไม่หั่นก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกค่ะ ทีนี้เราก็ไปต้มให้สุก ใส่แครอทไปพร้อมกันเลยค่ะ กลิ่นปลาเขาจะได้อยู่ในเนื้อแครอท ถ้าเขาเริ่มเดือดเราก็ช้อนฟองออกให้หมดเลยนะคะ พอเดือดสุกดีแล้วเราก็ตัก เนื้อปลากับ แครอทออกค่ะ ป้าจะนำแครอทไปปั่นให้ละเอียด เติมน้ำลงไปเล็กน้อยเพื่อที่ให้ปั่นได้สะดวกนะคะ พอปั่นเสร็จแล้วเราก็เอาแครอทมาเทใส่น้ำต้มปลาค่ะ คนให้เข้ากัน ส่วนเนื้อปลานี่เราก็แกะเอาก้างออก ทีนี้ก็ขยำให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆ ถ้าเจอก้างปลาก็หยิบออกด้วยค่ะ แล้วก็เอามาเทใส่น้ำต้มปลาที่เราใส่แครอทไปแล้ว เราตั้งไฟให้เดือด พอเขาเดือดดีแล้วเราก็เอา ผงวุ้นนะคะ ป้าใช้ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ละลายกับน้ำก่อน แล้วก็เอามาเทใส่ ในน้ำที่เราต้มปลากับแครอทไว้แล้วก็คนให้เข้ากัน ช่วงนี้ระหว่างที่รอเขาเดือดอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องหมั่นคนนะคะ ไม่งั้นเขาจะติดก้น พอวุ้นสุกละลายดีแล้วเนี่ย เราก็ เตรียมที่จะตักใส่ ภาชนะที่เรา ต้องการที่จะเก็บไว้ให้น้องนะคะ นี่ป้าใช้เป็นกล่องพลาสติก ขนาดจุก็ 210 กรัมค่ะ สูตรนี้ได้ประมาณ 30 กล่องนะคะ คิดคำนวณดูแล้วกล่องหนึ่งก็ตกประมาณ 5 บาท ประหยัดมากๆเลยค่ะ เราสามารถนำไปเก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ ได้ประมาณ 7-8 วันค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่องฟิตเนี่ยก็ได้เป็นเดือนเลยนะคะ แต่ป้าจะทำให้น้องเขา สัปดาห์ละครั้งค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ประหยัดแล้วก็ดีต่อสุขภาพของน้องด้วยค่ะ ผักเนี่ยเราจะใส่อะไรให้เขาก็ได้ แต่ว่าเราก็ปั่นให้ละเอียด ก่อนที่เราจะปั่นเราไปต้มกับปลานะคะ เพื่อที่ให้ได้กลิ่นปลาเขาอยู่ในผัก พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอให้โชคดีร่ำรวยและสุขภาพดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ